จีประเทศจีนจีประเทศจีนญีญี่ปุ่นญีญี่ปุ่นฮั่นกัวเกาหลีใต้ฮั่นกัวเกาหลีใต้ไทประเทศไทยไทั ประเทศไทยอเมริกาอเมริกาแคนาดาแคนาดาแคนาดาบราซิลบราซิลบราซิลอังกฤษ อังกฤษฝรั่งเศสฝรั่งเศสเอรัสเซียรัสเซียนิจิเรียไนจิเรียนิจิเรียไนจิเรียไอจี 埃及，埃及，澳大利亚，Australia，澳大利亚，Australia。